สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พาผู้ชมมาชมเรื่องราวของวัตถุมงคลนะครับท่านผู้ชมที่หลายคนหลายท่านท่านชื่นชอบอยู่แล้วว่าวัตถุมงคลแต่ละชิ้นแต่ละองค์เนี่ยนะครับเขาแตกต่างไม่เหมือนกันนะครับไม่แตกต่างไม่เหมือนก็คือแต่ละวัดอย่างเงี้ยนะแล้วก็แต่ละองค์ในวัดเดียวกันก็ไม่เหมือนกันท่านผู้ชมด้วยเหตุและผล นะครับ ทำไมบอกเป็นเหตุและผล ก็คือว่านะครับพุทธคุณที่ที่ผมบอกให้ฟังเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของการพุทธาภิเษกแล้วก็เป็นเรื่องของ มวลสารวัตถุมงคลที่อัดลงไป นะตรงนี้สำคัญนะผู้ชมนะมวลสารชนวนมวลสารไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามท่านผู้ชมไม่ใช่เป็นเรื่องราวของ นะครับว่าจะเป็นเนื้อว่านจะเป็นทองเหลืองจะเป็นทองคำทองเคอะไรก็ตามนะครับมันต้องมีพุทธคุณนะครับถ้าไม่มีพุทธคุณตรงนั้นเนี่ย เอ่อหลายๆอย่างที่ที่ทำหรือก็อยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ได้ผลมันไม่ได้ผลที่จะต้อง ให้มันออกมาดีได้นะครับท่านผู้ชมตรงนี้เป็นข้อสำคัญนะเออเราต้องยึดเหนี่ยวกับตรงนี้ไว้ด้วยนะครับยึดเหนี่ยวว่าวัตถุมงคลแต่ละอย่างเนี่ยมันต้องมีที่มา มีที่มาและมีที่ไปความเป็นไปความเป็นมาต่างๆเนี่ย มันก็ต้องรู้ด้วยนะครับการที่จะเช่าพระแล้วก็ ไม่รู้เรื่องราวของพระเลย ผู้ชมก็จะลำบากนะพอตกไปถึงลูกถึงหลานตกไปถึงใครก็แล้วแต่เราไม่รู้มาที่มาที่ไป บอกได้อย่างเดียวเช่ามา ตามพุทธป่าตามแผงลอยนี้ไม่ได้นะต้องรู้ด้วยนะครับที่จริงแล้วถ้าบอกอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันเอ่อแต่ละที่แต่ละทางที่เขาอยู่ตรงนั้นเขามาจากไหนนะ เออผู้ชมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็อันตรายเหมือนกันเราก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับเอามาดีก็ดีไปเอามาไม่ดีกลายเป็นรับซื้อของโจรนะผมว่าผู้ชม เออจะลำบากทีหลังนะครับเรื่องราวแบบเนี้ยผู้ชมต้องระวัง นะครับเรื่องราวของทรัพย์สินเงินทองเรื่องราวของ ต่างๆให้เกิดก่อแล้วก็เกิดการต่างๆเนี่ย มันอันตรายนะครับท่านผู้ชมและผู้ฟังที่อยู่ ทางบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องราวของพระอาจารย์ตีเล็กแห่งเขาสุนโมท่านผู้ชม นะครับว่าความเป็นมาต่างๆของเขาสุนโม ความเป็นมาของการที่ปลุกเสกตะกรุดนะครับจะเป็นเนื้อ เหล็กไหลหรือจะเป็นปอกลูกปืนเนี่ย ด้วยเหตุผล นะครับท่านผู้ชมว่า มันดียังไงทำไมเขาทำอย่างนี้แล้วเอามวลสารพุทธคุณเนี่ยมาอย่างไงนะครับมันมีที่มามีที่ไปท่านผู้ชม นะครับมีที่มาและมีที่ไป ว่า ทำไมถึงเป็นพุทธคุณอย่างนี้ทำไมถึงเป็นพุทธคุณอย่างนั้น